เจตุยอินออสวัสดีจ้าวันนี้เจ๊ะจะพามากินอาหารร้านอร่อยๆในเมืองแคนนะจ้าเจ๊สั่งมามีข้าวผัดมีข้าวผัดต้มยำซีฟู้ดผัดไทยไก่ส้มตำปลาราจาวุญเสียนแล้วก็ข้าวหมูกรอบ <โ frustrating. S 1> จ้าจ้ามากินด้วยกันนะจ้ามีลูกสาวเชวเอมนะจ้าคนนี้มิเกลคนสวยจ้าสาวเมืองแคนสวัสดี ต้มตามผูกล้ามผูใหญ่จ้ะแซบ่บนัวอย่าบุนเส้นมุกรอบเด็ดมากเลยมุกรอบอร่อยทำเองจ้ะ น,นี่ก็อร่อยนะกะปักต้ยมยำเนี่ยตวรวซาซิแฟบขยมแม่ไปจับขามันนะ เพราะทิศหน้ากินแลนด์กินแลนด์กินไอแลนด์น่ะน่าเที่ยวกว่าแต่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดินไปดูตรงที่ขายถั้วใช่ใช่อ่ะกี่โมงเลิกงานดี๋ยวหาออ๋ แม่ก็อยู่ในขวรรัญนะใช่ช่วงนี้เข้าเร็ว่ะแม่เขาแทนทุกวันเลยงานเยอะมากก็เค้กถามว่าอยูอ่มาทำงานกี่ชั่วโมงเขาเล้ยงใหญ่เอ็กซ์ต้าให้เขาอก<ม>แเราเคียงใจแกใช่ปะเออก็บอกว่าอัพทยูแล้วการบอกแม่บอกเงี้ย แกก็เลยบอกว่าไม่เขาต้องจ่ายให้อยู่เขาบอกจ่ยายปกันโสดให้<ม>เราเรา,เราก็ไม่อยากพูดอะไรไงไ<ล><อ>ก็ลองดูพรุ่งนี้ซองเงินมาไงจะรู้ว,ว่าทัดด้เท่าไ,<ม>ไ,ไหร่ใช่ไหมกินไปด้วยหมอมอยไปด้วยจ้ะ Really good turnout right? yesterday. It was big. It's awesome oh, wow. right yeah. was fucking. show show, Oh. So, uh, <laughs>

ก่อนจากกันในคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดทับตไคร,ร์ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า